ครับสวัสดีครับ หลังจากประกอบว่าวเสร็จแล้วก็ จะเอาว่าวขึ้นแล้วครับลองปล่อยกับมือดูครับว่าจะเป็นยังไงครับจะเบาหัวหรือ ยังไงครับคิดว่าน่าจะเบาหัวครับ ทดสอบดูครับ เบาหัวหรือหนักหัวครับ โอ้ขึ้นไปแล้วครับ แหมพอดีหัวเปล่าครับ ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้เลยครับ กะเอาเลยครับวันนี้ครับ เอียงครับเอียงครับโอ้โห เอียงครับเอียง <laughs> เออขึ้นดีครับขึ้นได้ครับ แหม มีเอียงครับ เอียงเอียงครับ แหมเอียงว่าเอียงครับ ขึ้นได้อยู่ครับแม่บอดี้หัวแล้วครับกะ <laughs> กะเอาครับ แหมว่าเอียงข้างหนึ่งครับ โอ้โหดึงกันครับ เอียงหน่อยครับเอียงหน่อยครับ ยังไม่ได้ปรับเอียงครับ ธนูเล็กครับเสียงดังดีอยู่ครับแต่ว่าเสียงเบาครับ <laughs> เอียงเอียงอยู่ครับ เออ อ่าขึ้นดีครับแต่ว่าเอียงอ่ะเอียงครับ อ่า โอ้โหขึ้นชันครับ อ่าขึ้นดีครับแต่เอียงครับ เจอลมแรงเอียงครับ ลมประมาณสิบหก สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับวันนี้ครับ โอ้โหชันครับ อ่าขึ้นดีครับแต่มีเอียงนิดหน่อยครับ อ่าเทสแรกผ่านเลยครับโอ้โห เออไม่ต้องใส่ธนูใหญ่เลยครับใส่ธนูใหญ่ก็ไม่ค่อยดังครับธนูตัวใหญ่ครับ ว่าจะทำใหม่แต่ก็ลืมเอาใบ พลาสติกรัดของมาที่ร้านครับ เอาส่งเวียดนามสวยงามครับขึ้นไปครับ เรียบง่ายครับ ปีกล่างน่าจะแข็งหน่อยครับคิดว่า โอ้โหขึ้นชันครับ <laughs> ลมเบาแล้วครับ ลมเบาแล้วครับ เออเอียงหน่อยครับคิดว่า <laughs> เจอลมแรงมานี่เอียงครับ <laughs> เออลอง เอาเชือกขึ้นสูงๆนะครับจะเป็นยังไง ถ้าหนักหัวก็น่าจะพับลงครับ โอ้ ใหญ่ๆนี่สะใจครับว่าวใหญ่ครับโอ้ชันมากครับนู่ เออ เขาลอยหน่อย <laughs> โอ้โหดึงกันครับ ดึงกันครับ มือเดียวครับ <laughs> โอ้ขึ้นดีครับ ลมกระโชกมา ครับ โอ้โหลมเบาแล้วครับ <laughs> ลมบนไม่มีครับ อ่าขึ้นดีครับ อ่าขึ้นดีขึ้นดีลมเบาครับ ลมก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นก็ไม่แรงครับวันนี้ครับ โอ้โหดึงกันครับ ต้องเกียบไว้ครับโอ้โทษทีครับ <laughs> ขึ้นชันครับ โอ้โทษทีครับขึ้นชัน โอ้นะครับขึ้นชันจริงครับขึ้นชันจริงครับ ลมกลางวันนี้มันขึ้นชันครับ โอ้โหเย็นมือแล้วครับถุงมือ <laughs> ถุงมือมีถุงเดียวถุงที่แบบปิดมือสนิทครับ อ่า โอ้โห ขึ้นดีครับวันนี้ ลมเบาครับ โอ้โหชันครับ <laughs> เออ ปล่อยเชือกไปด้วยครับ โอ้ เชือกไปด้วยดูซิมัน ยาวลงหน่อยมันจะเป็นยังไงครับ เชือกเรายาวอยู่แล้วครับ แหมเอียงครับ สงสัยต้องเอาหัวลงอีกครับ <laughs> น่าจะหนักหัวครับ รอดรอดไม่รอด โอ้โห เอียงครับ แหมเอียงครับเจอลมแรงครับ โอ้โห ไม่รอดครับไม่รอดคิดว่าไม่รอดโอ้ยลมแรงครับ พออยู่ครับ โอ้ลมแรงมาแล้วครับ สายลมจะแรงครับ ถึงยี่สิบยี่สิบห้าครับ โอเคครับเดี๋ยวจะว่าวลงก่อนครับ เออว่าวลงก่อนครับ ปรับเอียงสักหน่อยครับเอาสนูลงสักหน่อยครับ รู้สึกคิดว่าจะหนักหัวหน่อยครับลมแรงครับ ว่าวปีกอ่อนไปเลยครับ โอ้สนูก็ดังอยู่ครับแต่ดังเบาครับ ลมแรงมาแล้วครับ แหมเสียดายครับ โอ้โห เจอลมแรงปีกอ่อนเลยครับ อ่าเดี๋ยวลมแรงปีก่อนนะครับว่าเรา <laughs> ว่าวตรงเวียดนามเราครับ ให้ก่อนไปเลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ กราบขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับ ครับขอบคุณครูอาจารย์ว่าวทุกท่านครับ สวัสดีครับ